สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนกลับบ้านนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีแน่เลย ได้ชมเป็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูค่ะ เขาโตเร็วๆนะคะ ไม่กี่วันเองค่ะ ใช่ไหมคะ ไม่กี่วันเองนะคะ ดูสิคะ โตแล้ว ถ้าใครเคยติดตาม Saranya Thaemphudsa นะคะ เขาโตเร็วมาก <laughs> มีคนให้อาหารหรือเปล่าอ่ะ <laughs> หรือเขาก็อาศัยหากินอยู่แถวนี้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะ นู่น ตัวแม่ๆนะคะ โอ้ย ดึกแล้วนะคะเนี่ย แต่ก็อยากจะแวะ ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วน่ะ <laughs> เขาคงเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นจริงๆแล้วมั้งคะ หรือไว้ทัศนศึกษานะคะ ดูสิ เด็กๆ อืม ให้เด็กๆไว้ดูนะคะ จริงๆแล้ว หลายคนก็บอกว่าเป็นอาหารสุดอร่อยเลยนะคะ โอ้ ลิลโกมัน นกเป็ดน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำนะคะ ไม่ใช่เป็ดธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็ดธรรมดาจะไม่บินสูงขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกพิราบเหมือนกันนะคะ อุ้ยดูสิคะ สองสามแม่ลูกนี้นะคะ น่ารักไปอีกแบบ สรัญญาฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ <laughs> ตอนแรกมันหนาวนะคะ ติดลบนะคะ เมื่อคืน ฝนตกติดลบค่ะ ตอนแรกแฟนบอกว่าเขาไม่อยู่กันแล้วนะ เขาคงไปกันแล้ว เพราะว่ามันหนาว ไม่ไปนะคะ เขายังอยู่กันนะคะ <laughs> โอ้โห เยอะนะคะ โตกันหมดแล้วค่ะ นกพิราบก็บินนะคะ มีความสุข นกเขาก็จะมีสัญชาตญาณนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ยังรบกันอยู่เลยนะคะ ทางนี้เรามีเวลามีโอกาสได้ชมนกชมเป็ด ถือว่าบุญแล้วนะคะ <laughs> โลกทุกวันนี้ร้อนนะคะ เป็นไฟ <laughs> นกนางนวล นกนางนวลก็ร้องแจ๋วแจ๋วโน่นนะคะ อยู่บนเสาไฟ นกนางนกนางนวล นกนางนวล นกพิราบ เป็ดน้ำ โอ้โห โตกันเร็วมากเลยค่ะ อืม เขาอยู่อย่างธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้มีใครเลี้ยงนะคะ โอ้ย ดูเขา ว่ายน้ำ อืม แบ่งปันความสุขนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะไปหาวิวสวยๆ น่ารักน่ารักมาฝากอีกนะคะ <laughs> ไปทางโน้นกันแล้วค่ะ โน้นไปทางโน้นกันแล้วนะคะ โอ้ย ทำไมโตกันเร็วขนาดนี้นะคะ ไม่กี่วันเองค่ะ อืม เอ๊ะ ทำไม อุ๊ย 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 ไปโน่นแล้วค่ะ <laughs> ดูความน่ารัก ดูความน่ารักของเป็ด นกเป็ดน้ำนะคะ อือฮะ นู่นอยู่ในน้ำนู่นก็มีอีกนะคะ ไม่กล้าเดินมากนะคะ เพราะว่าขี้เยอะมาก ขี้นกขี้เป็ดเยอะมากค่ะ อืม อ๋อ ร้องจัง อยาก อยากถ่ายรูปนะคะ เขาอยากถ่ายรูป <chuckles> ไปนู่นแล้วค่ะ น้องพิราบ นู่นก็นกพิราบนะคะ ตัวสีขาวๆนู่นนะคะ เห็นไหมคะ สีขาวๆ นกพิราบขาวนะคะ อ๋อ อ๋อ ร้องอะไรเหรอคะ นู่นๆๆ แป๊บนึงนะคะ <chuckles> ร้องหาคู่ ที่นี่รู้เหลือสวีเดนนะคะ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพามาชมใหม่ค่ะ อุ๊ย <chuckles> บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะ <chuckles> เดี๋ยวจะเบื่อค่ะ <chuckles> เพื่อไม่ให้เยอะจนเกินไปนะคะ วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ โอ๊ย เดี๋ยว ๆ ๆ แต่เขาน่ารักมากเลยนะคะ นก เป็ด ยืนก็เย็นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทางโน้นนะ เดิน เดินลำบากนะคะ เพราะว่า น้อง น้องพิราบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูจะไปไหนเหรอคะ <chuckles> เอ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ตัวนี้ก็สวยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยนะคะ หืม ไม่มีอะไรให้นะคะ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ไม่ได้เอาอะไรมาให้เลย <chuckles> เขาก็มีน้ำนะคะ มีน้ำ คงมีน้ำมีอาหาร ก็กิน หญ้ากินผลไม้ เอ้ย กิน <laughs> กินหญ้ากิน เอ่อ ครับ ครับ มา มา มาใกล้ๆนะ โอ้โห ไม่กลัวเลยนะคะ อยู่ ชอบถ่ายรูปมั้ง ชินแล้วนะคะ ชินกับคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> อยากพาหลานมาจังเลยตรงนี้เนาะ คงจะชอบน่าดูเลย <laughs> เดี๋ยว <laughs> เยอะ เยอะนะคะ อือหือ เป็นป่าเลยนะคะเนี่ย ป่า ป่านกป่าเป็ด นกเป็ดน้ำ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ตรงนี้ <laughs> นี่ก็น่ารักไปอีกแบบ อันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ อืม อืม สวัสดีค่ะ อืม อืม น้องพิราบก็อยากเข้า พาลูกหากินนะคะ แม่นี้ โอ้โห แม่นี้ลูกดกมากเลยค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ โอ้ย ตอนนั้นว่า แปด ตัวนะคะ หรือ สิบหก ตัวนี่แหละ เหลือ สิบสี่ ตัวแล้วนะคะ <laughs> เอาค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่อยากไปเลยค่ะ ดูสิ น่ารักมาก อืม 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 ไม่กลัวเลยนะคะเนี่ย อืม หากินหญ้ากินไส้เดือนนะคะ <laughs> นก ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่อีกนะคะ คลิปหน้าค่ะ กดแชร์ กดไลค์ กดให้กำลังใจนะคะ แล้วจะหา เวลามาถ่ายวิดีโอ แชร์ให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อุ๊ย